วาร ตลอดถึงเป็นพระราชามหากษัตริย์ หรือแม่ทัพ ก็ไม่อาจที่จะต้านทานกับเรื่องนี้คือความชรา จึงใช้คำว่า นำสิ่งเหล่านี้นำเราฉุดกระชากลากเราไป ไม่มีใครจะต้านทานมันอยู่ ฉะนั้นเมื่อถ้าเรายังมีชีวิตและน้อมมาใส่ตนว่าเรากำลังถูก เพชฌฆาตจูงเราไป หาหลักชัยเหมือนกับหลักมหารตามพุทธภาษิตว่า คนฆ่าโคก็จูงโคไปลงเชือด ในขณะทุกย่างก้าวที่มันก้าวเข้าไปทุกก้าวก็คือก้าวไป การสิ้นชีวิต ยิ่งก้าวเร็วเท่าไหร่ ชีวิตก็ยิ่งสั้นลงเท่านั้น นั้นถ้าใคร น้อมมาใส่ตนว่าชีวิตที่ยังเหลือทำอย่างไร เหลือเวลาที่จะคิดไว้พิจารณาอย่างไร ก่อนที่จะถึงคำว่า มรณัมปิทุกขังนะ ก่อนจะถึงวันที่เราจะต้องเป็นอย่างนี้ ยังจะทำอะไรที่ว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์วันนี้ประโยชน์วันหน้าประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้า ก็รีบทำเสียก่อนเท่าที่เราจะทำได้ อย่าไปคิดหลายๆคนชอบคิดว่า ไม่เป็นไรมีชีวิตหาทรัพย์สมบัติไว้มากๆและเดี๋ยวเราตายแล้วลูกหลานจะทำให้เอง อย่างนี้ถ้าเราคิดอย่างนี้เขาเรียกหลักพุทธบอกว่าคิดด้วยความประมาท แล้วเรารู้อย่างไรว่า วันนั้นเขาทำแล้วเราจะอยู่ในวิสัยที่จะรับได้ เรา ถ้าเกิดไปเป็นสัตว์ชนิดที่ไม่อาจที่จะรับ ตรงนี้ได้ไปเป็นสัตว์ที่ต่ำกว่า จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นวัวเป็นควายเป็นช้างเหล่านี้ มันก็ไม่อาจจะทำบุญอุทิศส่งไปเท่าไหร่ก็คงจะยากไม่มีทางได้ แต่ทางที่ดีก็คือ นึกถึงคำสอนมากำกับไว้อยู่เสมอว่าน้อมมาใส่ตนและอย่าประมาท อย่าประมาทว่าเรานั้นยังไม่ตาย อย่าประมาทว่าเรายังไม่แก่ อย่าประมาทว่าเราเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทอง อย่าประมาทว่าเรานั้นยังไม่ป่วยไม่ไข้ แล้วก็อย่าประมาทว่าเรานั้นยังไม่ตาย เห็นหน้ากันตอนเช้าสายตาย สายอยู่สุขสบายบ่ายม้วยเย็นหยอกลูกด้วยค่ำม้วยอสันตายแน่ ฉะนั้นถ้าเรานึกอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าจึง สอนให้เราหัดเจริญมรณสติ ซึ่ง มีพระสี่รูป พบกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าถามว่า วันหนึ่งเธอนึกถึงความตายกี่ครั้ง และต้องการมีชีวิตอยู่ยืนนานเท่าไหร่ ถามองค์แรก ก็บอกว่าผมต้องการมีชีวิตอยู่วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เพื่อที่จะกระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ตามคำสอน ถามองค์ที่สองว่าท่านต้องการมีชีวิตอยู่ยืนนานเท่าไหร่ องค์ที่สองตอบว่าต้องการมีชีวิต อยู่เพียงแค่วันเดียว เพื่อจะทำให้แจ้งซึ่ง ธรรมคำสอนของพระองค์ ถามอีกองค์ที่สามว่าท่านต้องการมีชีวิตอยู่เท่าไหร่ บอกว่าต้องการมีชีวิตอยู่เพียงแค่หายใจเข้าหนึ่งครั้งหายใจออกหนึ่งครั้ง เพื่อจะทำให้แจ้งที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ ถามองค์ที่สี่ว่าต้องการมีชีวิตอยู่นานเท่าไหร่ ก็บอกว่า ต้องการมีชีวิตอยู่เพียงแค่ทานข้าวคำเดียว และจะตายก็ทำให้แจ้งแห่งธรรม พระพุทธเจ้าก็บอกว่า สององค์แรก ท่านอยู่ด้วยความประมาท ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านจะอยู่ได้วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ท่านจะรู้ได้อย่างไรท่านที่จะอยู่วันหนึ่ง บางคนเวลาจะตายเนี่ยไม่ถึงนาที5นาทีมันก็ตายได้ ดังนั้นไม่มีอะไรแน่นอน หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออก หายใจออกแล้วไม่หายใจเข้ามันก็ตาย ท่านบอกว่าอย่าเอาชีวิตไว้ด้วยความประมาท จงเตือนอยู่เสมอว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านรีบทำหรือประโยชน์ตน ในขณะที่มีโอกาสก็ทำประโยชน์ตนให้ถึงพร้อม ถ้าในขณะที่มีโอกาสทำประโยชน์คนอื่นก็ทำประโยชน์คนอื่นให้ถึงพร้อม หรือถ้ามีโอกาสทำประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ก็ทำประโยชน์ทั้งสองฝ่ายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท นั่นเป็นการที่ ตกอยู่ในภาวะ ที่เราคิดว่าเรายังไม่เป็นไร เรายังมีกำลังวังชาดี แต่เวลามันจะเป็นเราก็ได้ยินข่าวข่าวหรือออกข่าวข่าวอยู่เป็นบ่อยๆว่า บางทีเดินเข้าห้องน้ำ ที่วัดไผ่ล้อมเพิ่งปลงศพไปเพียงวันสองวันเนี้ย เข้าห้องน้ำแล้วก็ หมดลมบนโถห้องน้ำ สามีไปเจอ นั่งบนโถห้องน้ำคอตก สิ้นใจเอาไปโรงพยาบาลไม่ทัน มันเพียงแค่เข้าห้องน้ำสามีก็นั่งรออยู่ปากประตูห้องน้ำยังเข้าไปช่วยไม่ทันเลย เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะอยู่ได้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะ ดังนั้นเพราะเหตุเนี้ยพระเจ้าจึงบอกว่าถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งโดยที่ไม่ทำอะไร หรืออยู่วันหนึ่งโดยไม่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ด้วยการเจริญ หลักธรรมหรือมรณสติใดๆเป็นการเครื่องเตือน ฉะนั้นวันนี้ก็เรามาในฐานะ โยมศพของพระมหาตโนดหรือ พระ ปิง หรือพระประเสริฐในฐานะเป็นครูของทุกๆคน และเรามาเพื่อที่จะ เรียนรู้หลักความเป็นจริง ฉะนั้นตรงนี้ ไม่ต้องเป็นลายลักษณ์อักษร ท่านพระพุทธเจ้าก็ใช้โอกาส ในลักษณะอย่างนี้จึงแนะนำว่าภิกษุทั้งหลายนุ่นป่าช้านุ่นป่าชัฏ เวลาจะเรียน คัมภีร์ท่านบอกให้ไปเรียนที่ป่าช้า ก็เพราะว่าไปดูว่าซากศพคนรวยเป็นอย่างไรซากศพคนชั้นกลางเป็นอย่างไรซากศพคนจนเป็นอย่างไร เวลาถึงคราววัยชนแล้วทุกคนไปถูที่เชิงตะกอนแล้วเป็นอย่างไร เพื่อเอาไปเปรียบเทียบดูว่า รวยแล้วมีโอกาสจะต่อสู้ดิ้นรน ยามที่เขาไปฝังหรือเขาไปเผาไหม ดังนั้นอันนี้เราสามารถที่จะเรียนโดยที่ไม่ต้องมีตัวอักษรปรากฏ ฉันหวังว่าจึงบอกว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ แต่ก่อนจะตายนั้น มันต้องมีความแก่เข้ามาก่อน ดังนั้นความแก่มาอย่างเดียวไม่ได้มันจะมาตามอีกก็คือความเจ็บที่เราน่ากลัว ฉะนั้นเรามีความเจ็บพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรานึกอยู่เป็นประจำว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาเช่นเดียวกันไม่รู้จะเจ็บด้วยโรคภัยไข้เจ็บด้วยโรคอะไรต่างๆเป็นธรรมดาที่จะต้องเป็นอย่างนี้ตามใดที่มีการเกิด สิ่งเหล่านี้เหมือนเงาตามตัวมาตลอดเราจะไปไหนกลางค่ำกลางคืนจะพักผ่อนนอนหลับยังไงสิ่งนี้ไม่ทิ้งเราไปเลย มันตามรังควานตลอดของชีวิตจริงๆฉะนั้นทางที่เราเข้ามาศึกษาเพื่อหาความรู้ จากหลักธรรมคำสอนพระเจ้านั้นพระเจ้าเพื่อที่จะ แสวงหาความไม่เกิด ดังนั้นถ้าเรารู้เรื่องจะได้สิ่งที่ประเสริฐไม่เกิดตาย ตามหลวงพ่อพุทธทาสเขียนว่าจะได้สิ่งที่ประเสริฐไม่เกิดตาย และไม่ต้องเวียนว่ายในวัฏฏะอันนานเกิน เพราะเวียนกันไปเป็นภัตตกัปวิวัฏกัป ยาวนานเกินจนฝ่านับไม่ถ้วน ดังนั้นคือการเวียนว่ายไป ในสังสารวัฏนั้น วนเวียนกัน ในสังสารทุกข์ ฉะนั้นการที่เรามา ร่วมงานอย่างนี้ก็คือมาเรียนรู้ของจริงๆส่วนหนึ่ง อันที่สองก็คือ มาให้กำลังใจกับพระหรือญาติพี่น้องของผู้ที่วายชน ในฐานะ เอาลูกของตนมาฝากไว้กับพระพุทธศาสนา และได้บรรพชาอุปสมบท ได้ทำงานให้แก่พระศาสนา เพื่อที่จะดำรงคงเอาไว้ซึ่งธรรมวินัย และได้ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไปพร้อมๆกัน เพื่อให้กระจายหาความรู้ทั้งตนเอง แล้วก็เอาความรู้สู่คนอื่น เพื่อชักชวนคนอื่นทำอะไรที่เป็นที่พึ่งให้แก่ตน เพราะตามหลัก พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตนเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งแก่ตน นั้นท่านก็พยายามช่วยแนะช่วยบอกช่วยสอนช่วยชวน ให้ทุกคนนั้นพยายามมุ่งมั่นทำประโยชน์ตนก็คือทำเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะใครก็ ช่วยใครไม่ได้ ใครก็หายใจแทนใครไม่ได้ ใครจะกินแทนใครก็ไม่ได้ เป็นเรื่องเฉพาะตัว พุทธเจ้าจึงว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และเราต้องทำตนให้เป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าหวังคนอื่นว่าจะตามไปช่วยเรา ในสัมปรายภพ ฉะนั้นเราเตรียมตัวของเราให้ดีจะเดินทางไปต่างประเทศ เตรียมอะไรต่างๆให้มันพร้อม เรามีปัจจัยจะต้องเดินทางไปยังไงเราก็สะดวกกว่าคนไม่มี ทุนสำรองอยู่เลย ฉะนั้นหวังว่าเรามางานอย่างนี้ ขอให้พยายามตามนึกถึง เพราะมหาตโนดเขาเก็บศพไว้เพื่อที่จะ เป็นเครื่องสอนคนที่อยู่ข้างหลัง ทั้งตัวเองไปด้วย ฉะนั้นใครที่มาทุกคนจะให้กำลังใจแก่พระก็ดีแก่ญาติก็ดี ตลอดถึงมาเรียนรู้ความเป็นจริงของชีวิตก็ดี อันเนี้ยเรียกว่าเรียนหลักธรรมจริงๆ ไม่มีในเขียนในคัมภีร์ก็มองไม่เห็น ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรใดๆ แต่เป็นของจริงที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้า และเดี๋ยวก็ถึงเวลาที่จะทำการประชุมเพลิงก็เป็นอันว่าสิ้นสุด สิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายก็กลับกลายไปเป็น ธาตุตามสัดส่วนของ ที่อันน้ำก็ไปเป็นน้ำดินก็กลับไปเป็นดินไฟก็กลับไปเป็นไฟลมก็กลับไปเป็นลมตาม สภาพของเหตุปัจจัยตัวนั้น ที่ประกอบด้วยธาตุสี่ วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของงานของโยมหรือพระปิ่งหรือประเสริฐ ที่เรามาร่วมกันทั้ง เรียนรู้ทั้งให้กำลังใจ และเพื่อส่งเสริมเติม ให้กำลังใจแก่พระ ซึ่งเป็นลูกชายที่ทำประโยชน์ให้แก่พระศาสนาเพื่อสืบทอดศาสนธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าหรือธรรมวินัยสืบไป ดังนั้นท่าน บวชที่วัดไผ่ล้อมแล้วท่านก็ขอให้มาช่วยบรรยายเล็กน้อย หรือแสดงธรรมเล็กน้อยก็เอาคำสอนพระเจ้ามา นำเสนอให้เรานั้นได้โน้มไปใส่ตนและเป็นข้อคิด เพื่อจะไปใช้ชีวิตในการเตือนตนด้วยความไม่ประมาท เพื่อจะคลายความทุกข์เพิ่มความสุขให้แก่ชีวิตตามที่ทุกคนพึงประสงค์ ฉะนั้น ช่วงที่ก่อนที่จะประชุมเพลิง ท่านบอกว่าให้มาช่วยบรรยายหรือช่วยเทศน์อะไรเล็กน้อย ฉะนั้นอากาศมันก็พอที่จะร้อนอบอ้าวพอสมควร ก็ขอฝากธรรมะเพียงเล็กน้อยให้เราทั้งหลายนั้น ที่มานั้นได้รับ ส่วนของความดีของเจ้าภาพก็ดีเป็น ธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแต่ละคืนก็ดีหรือ ในขณะนี้ก็ดีและจะทำต่อไปก็ดี ก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้รับอานิสงส์ เป็นการเจริญสติ หรือโยงไปสู่มรณสติโดยอาศัยปัญญา โดยอาศัยศรัทธาความเพียรความอดทนความ พอใจเหล่านี้ที่เป็นธรรม อาตมาก็ขอใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อไม่ให้กินเวลามาก ก็ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมทุกคน ตลอดถึงพระสงฆ์ องค์เจ้าทุกรูปที่มาช่วยให้กำลังใจและก็เป็นข้อมูลการศึกษา ก็ขอให้หลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั้นจงเจริญงอกงาม ตามสามารถของสติปัญญาของแต่ละคนนั้น ที่จะก้าวไปด้วยความพอใจด้วยความเพียรด้วยความอดทน จนฝ่าจะพาเรารู้ถึงเป้าหมาย คือความพ้นทุกข์ตามเจตนาของพุทธเจ้า ที่ห่วงใยพวกเรา เตือนเป็นครั้งสุดท้ายวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอัปปมาเทนะสัมปาเทตะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ขอให้ทุกคนจงเจริญ โดยทั่วหน้า ทุกท่านทุกคนเถิดเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ก็จบลงไปที่เรียบร้อยสำหรับการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระอาจารย์สุบินปณิโตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไผ่ล้อม ได้ฟังเรื่องการแก่การเจ็บการตายไม่มีการเที่ยงแท้แน่นอนโยม ไม่ใช่จะอยู่ไปวันๆให้ใจทิ้ง